พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะหมายถึงการแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกัน จังหวะพื้นเมือง จังหวะพื้นเมืองที่สำคัญได้แก่ จังหวะฟ้อนเงี้ยว และจังหวะเซิ้ง จังหวะฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนเงี้ยวเป็นการฟ้อนที่มีจังหวะสนุกสนานของชาวไทยภูเขา เรียกว่าไทยใหญ่ หรือเรียกว่าเงี้ยวนะครับ จังหวะฟ้อนเงี้ยวเป็นจังหวะพื้นฐานทางนาฏศิลป์ ใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกาย การแต่งกายแต่งกายแบบชาวเขา เครื่องดนตรีประกอบจังหวะประกอบด้วย โมง ฉาบ กลอง จังหวะฟ้อนเงี้ยว มงแซะ มงแซะ แซะมง ตะหลุมตุ้มมง
ข้อ สอง จังหวะเซิ้งกระติบข้าว มีที่มาจากการที่ชาวอีสานนิยมนำกระติบข้าว ซึ่งเป็นเครื่องสานที่มีรูปทรงกลม มีสายสะพาย เพื่อนำติดตัวไปด้วย โดยนิยมใช้ใส่ข้าวเหนียว การเซิ้งกระติบข้าวจึงมีท่ารำประกอบจังหวะที่แสดงถึงความเป็นอยู่ของคนภาคอีสาน เช่น ท่าเดินสะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือ นำมาทำเป็นท่ารำประกอบจังหวะให้ดูสวยงาม
จังหวะกลองยาวเซิ้งกระติบข้าว ปะเถ่งปะเถ่งปะเถ่งปะ ปะเถ่งปะเถ่งปะเถ่งปะ
ท่ารำประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ท่าที่หนึ่ง การย่ำเท้าจังหวะเซิ้ง ให้ฝึกยืนด้วยปลายเท้า แล้วยกเท้าขึ้นลงตามจังหวะเซิ้ง พร้อมทั้งแกว่งแขนเล็กน้อยไปตามจังหวะ ศีรษะเอียงตามเท้าข้างที่ยก ข้อสำคัญต้องยกส้นเท้าขึ้นตลอด เพราะพื้นดินในนาข้าวค่อนข้างร้อน ท่าที่สอง การสลัดนิ้วมือทั้งสองข้าง โยกตัวตามจังหวะเซิ้ง ให้ฝึกกำมือแล้วปล่อย โดยสลัดนิ้วมือทั้งสองข้าง พร้อมทั้งโยกลำตัวไปตามจังหวะ และเอียงศีรษะไปด้านเดียวกับด้านที่มือสลัดไป ท่าที่สาม การยักสะโพกตามจังหวะเซิ้ง ยักสะโพกไปด้านซ้าย พร้อมกับนำมือทั้งสองข้างหงายขึ้น สะบัดมือขึ้นลง พร้อมกับการยักสะโพกไปตามจังหวะ ข้างละหนึ่งครั้ง สลับซ้ายขวา